สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูทิตยาในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง วัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิต ตอนวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องพอถึงเวลาคลอดลูกนะคะ ลูกที่คลอดออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัว เราเรียกตัวนี้ว่าตัวอ่อนนะคะ โดยตัวอ่อนเนี่ยเมื่อได้รับการดูแลเลี้ยงดูจากแม่ และได้รับปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นน้ำ อากาศ อาหาร หรือแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ เมื่อได้รับปัจจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็เจริญเติบโต จนพัฒนาการกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ซึ่งตัวเต็มวัยเนี่ยจะสามารถสืบพันธุ์แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้นะคะ โดยวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยจะแบ่ง เป็นระยะด้วยกัน2ระยะนะคะ ก็คือระยะที่1ก็คือระยะตัวอ่อนนะคะ ระยะตัวอ่อนเนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในท้องของแม่นะคะ แล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวอ่อนนะคะ ส่วนระยะที่2เนี่ย ก็คือระยะตัวเต็มวัยนะคะ เมื่อตัวอ่อนเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูก็อย่างที่คุณครูบอกก็คือจะพัฒนาการนะคะ ทั้งอวัยวะร่างกายต่างๆนะคะ เจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปก็คือลักษณะของสัตว์แต่ละระยะนะคะ โดยเริ่มกันที่ระยะของตัวอ่อนนะคะ ลักษณะของระยะตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์นะคะ หรือว่าตัวอ่อนเนี่ยคลอดออกมาจากท้องของแม่นะคะ โดยมีลักษณะพื้นฐานเนี่ยคล้ายคลึงกับตัวแม่และตัวพ่อเลย แต่ผิดกันตรงที่ขนาดค่ะ ตัวอ่อนจะมีขนาดเล็กกว่า ตัวเต็มวัยที่เป็นพ่อและแม่นะคะแต่ว่าลักษณะพื้นฐานทั่วไปก็คือจะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นระยะตัวเต็มวัยค่ะ ระยะตัวเต็มวัยเนี่ยก็คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตเต็มที่ทั้งอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ พร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ โดยมีลักษณะเหมือนกันกับพ่อแม่เป๊ะเลย ทั้งขนาดแล้วก็รูปร่างต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นประเภทของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ สัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์จำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือสัตว์ที่เมื่อมีลูกแล้วจะใช้น้ำนมนะคะ เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงลูกนะคะ ตัวอย่างเช่น มนุษย์ กระต่าย สุนัข โลมา พยูน หรือปลาบางชนิดเช่นปลาหางนกยูง ปลาสอด แล้วก็ปลาเข็มนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าคุณครูขาแล้วทำไมโลมาเนี่ยอยู่ในน้ำไม่ใช่ปลาเหรอคะ ทำไมถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โลมา วาฬ ฉลามนะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ไม่ใช่สัตว์น้ำหรือไม่ใช่สัตว์จำพวกปลานะคะ เพราะว่าโลมา วาฬ แล้วก็ฉลามเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเต้านมนะคะ ไว้สำหรับให้นมลูกนะคะ เมื่อเขาคลอดลูกออกมาเป็นตัวเนี่ย ลูกก็จะใช้ นมนะคะ จากบริเวณท้องใต้ท้องของสัตว์จำพวกนี้นะคะ ดื่มกินเป็นอาหารนะคะ ก็เลยจัดสัตว์พวกนี้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง ตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ตัวอย่างที่1เลยก็คือมนุษย์ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรชีวิตมนุษย์ไปแล้วนะคะ มนุษย์ก็จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันนะคะ ดูนะคะตัวอ่อนนะคะ ระยะตัวอ่อนของมนุษย์ก็คือทารกนะคะ เมื่อได้รับการเลี้ยงดูนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่อวัยวะต่างๆนะคะ เติบโตเต็มที่นะคะ เป็นระยะตัวเต็มวัยนะคะ ก็จะเป็นมนุษย์ คนที่สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้พร้อมที่จะขยายพันธุ์นะคะ ตัวอย่างที่2เลย วัฏจักรชีวิตของกระต่ายนะคะ นักเรียนสังเกตดูตัวอ่อนนะคะของกระต่ายนะคะ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับตัวเต็มวัย แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวอ่อนเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะคะ อวัยวะบางส่วนของเขาจะยังไม่ครบส่วนนะคะ ยังไม่โตเต็มที่แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะขยายพันธุ์นะคะ เมื่อได้รับการเลี้ยงดู เมื่อได้รับปัจจัยพื้นฐานนะคะ ก็จะโตเต็มวัย เป็นกระต่ายที่พร้อมจะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นวัฏจักรชีวิตของหมีแพนด้า นักเรียนสังเกตไหม ตัวอ่อนของหมีแพนด้า สิ่งที่คล้ายคลึงกันกับตัวเต็มวัยของหมีแพนด้าก็คือสี ลักษณะหู ลักษณะร่างกาย ถูกไหมคะ แต่ก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันก็คือขนาดของเขานะคะ แล้วก็อวัยวะบางส่วนเห็นไหมรูปนี้ ตัวอ่อนของหมีแพนด้านี่ยังไม่ลืมตาเลย แสดงว่าอวัยวะของเขาบางส่วนยังไม่พัฒนาเต็มที่ ถูกไหมคะ เมื่อได้รับปัจจัยต่างๆ ก็จะพัฒนาต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่4นะคะ วัฏจักรชีวิตของฮิปโปโปเตมัส เห็นไหมคะ ตัวอ่อนของฮิปโปโปเตมัสจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวเต็มวัยนะคะ อย่างที่บอกเลยแตกต่างกันแค่ขนาดเนาะ ไปอย่างรวดเร็วเลย ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างที่ 5 เป็นวัฏจักรชีวิตของปลาหางนกยูง เด็กๆบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมปลาไม่ออกลูกเป็นไข่ล่ะ ทำไมปลาถึงออกลูกเป็นตัว จะมีแค่ปลาไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปลาหางนกยูง ปลาสอด ปลาเข็มนะคะ ปลาพวกนี้จะออกลูกเป็นตัวนะคะ มีวัฏจักรชีวิตแค่ 2 ระยะ อย่างที่คุณครูบอกเนาะ อ้าว แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหลังจบบทเรียนโดยเขียนนะคะ แบบฝึกหัดตัวนี้ลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนวัฏจักรนะคะ ชีวิตของสิ่งมีชีวิต ทั้ง2ระยะเลยวาดภาพและระบายสีพร้อมอธิบายลักษณะของแต่ละระยะลงไปนะคะ เสร็จแล้วตอบคำถามนะคะ 3 ข้อด้านล่างลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายการบ้านส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจบทเรียนที่เราเรียนกันในวันนี้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูขอจบ การเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสัตว์โลกนะคะ น่ารักน่ารักให้นักเรียนลองดูนะคะ เอาไป ประกอบกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ